วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้จัดงานจับคู่ธุรกิจผลิตภัณฑ์ยาง โดยได้นำผู้ซื้อต่างประเทศจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บริษัท จาก ยี่สิบแปด ประเทศ ได้แก่ จากจีน อาเซียน ตะวันออกกลาง แอฟริกา ยุโรป และอเมริกาเหนือ มาเจรจาธุรกิจกับผู้ส่งออกยางพารา และผลิตภัณฑ์ยางของไทย อาทิ ยางล้อ ถุงมือยาง ไม้ยางพารา หมอน และที่นอนยางพารา ชิ้นส่วนยานยนต์ที่ทำจากยาง จำนวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า บริษัท โดยโครงการนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง สืบเนื่องจากโครงการจับคู่ธุรกิจการค้ายางพารา และผลิตภัณฑ์ยาง ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งในครั้งนั้นมีผู้ซื้อจากต่างประเทศจำนวน ห้าสิบแปด บริษัท จาก สิบเจ็ด ประเทศ เดินทางมาร่วมการเจรจาการค้า ภายในงานได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู จะซื้อขายยางพาราและผลิตภัณฑ์ยางรวมทั้งสิ้น แปด ฉบับ ประกอบด้วย หนึ่ง ยางแท่งจำนวน หนึ่งแสน ตัน สอง ยางแผ่นรมควันชั้น สาม จำนวน ห้าหมื่น ตัน สาม น้ำยางข้นจำนวน ห้าหมื่น ตัน สี่ ไม้ยางพาราจำนวน สองหมื่นสองพัน ตู้คอนเทนเนอร์ ขนาด สี่สิบ ฟุต ซึ่งเป็นปริมาณเพิ่มขึ้นจากเดิม ที่เคยส่งออกอยู่ปีละ สี่หมื่นแปดพัน ตู้คอนเทนเนอร์ คิดเป็นมูลค่าส่งออกที่เพิ่มขึ้น เก้าพันห้าร้อย ล้านบาท ห้า หมอนและที่นอนยางพาราจำนวน หนึ่งแสน ชิ้น เป็นการซื้อขายตามการลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู โดยมีกำหนดส่งมอบภายใน หนึ่ง ปี คิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท นอกจากนี้มีการซื้อขายผลิตภัณฑ์ยางและยางพาราธรรมชาติอื่นๆที่เกิดขึ้นภายในงานอีก สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท คิดเป็นมูลค่าการซื้อขายระหว่างการเจรจาการค้าในงานจับคู่ธุรกิจผลิตภัณฑ์ยาง มีกำหนดส่งมอบภายใน หนึ่ง ปี รวมเป็นมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาท ในบริเวณงานยังได้มีการจัดทำนิทรรศการยางพาราไทย เพื่อแสดงให้ผู้ซื้อจากต่างประเทศที่เดินทางมาเจรจาการค้าได้เห็น และรับรู้ถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมยางพาราของไทย ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ อาทิ ประเทศไทยมีการบริหารจัดการการปลูกต้นยางพาราอย่างเป็นระบบและยั่งยืน และถูกต้องตามกฎหมายป่าไม้สากล นอกจากนี้มีการนำเสนอนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ยางพาราใหม่ๆอีกด้วย ในวันต่อมากระทรวงพาณิชย์ได้นำคณะผู้ซื้อจากต่างประเทศกว่าร้อยราย ไปเยี่ยมชมธุรกิจที่ผลิตยางพาราชั้นนำของประเทศไทย ได้แก่ บริษัทไทยหัวยางพาราจำกัดมหาชน บริษัทกรีนวูด หนึ่งเก้าเก้าสาม จำกัด เอ็ม ที เค จำกัด และนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยางในจังหวัดระยอง เพื่อให้นักธุรกิจเหล่านี้ได้เห็นศักยภาพของอุตสาหกรรมยางพาราไทย และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ซื้อ รวมไปถึงเป็นการชักชวน และเปิดโอกาสให้บริษัทต่างชาติ ย้ายฐานการผลิตมายังประเทศไทย ซึ่งจะช่วยเพิ่มการใช้ยางพาราในประเทศได้สูงขึ้น โดยในเบื้องต้นมีบริษัทจากจีนหลายราย ให้ความสนใจในการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยาง ณ จังหวัดระยอง
Audio Jungle.